สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแมป ซ่อนแอบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มซ่อนกันเลยนะคะเขาสุ่มไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะอืมลืมกดถ่าย โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่แอบกันเลยนะคะเมื่อกี้เซ็งมากเลยลืมกดถ่าย นู่นเราไปแอบหลังนู้นดีไหมทุกคนแต่ว่ามัน มัน แคบมาก ไม่เนียนนะคะว่าเอาไปดีกว่าน้ำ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  เราจะไปแอบตรงไหนดีมันจะหมดเวลาแล้วอะ นี่แหละกันนี่เลยง่ายๆสำหรับคนขี้เกียจ ไม่ได้ว่ะ บนนั้นได้ไหมข้างบนนั้นอะบนเก้าอี้อะเดี๋ยวไปหาที่แอบบนเก้าอี้ตายแน่เลย โอเคในถ้วยนี่แหละ work แล้ว เอ้า โอ้โห โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ทุกคนเอ้า ลงไปลงไป เอ้าโอเคอยู่ตรงนี้ก็ได้วะ โอเคเดี๋ยวเราจะอยู่ในนี้เลยนะคะ หลบหลบไปโอเคได้แล้ว รอนายคนนี้หาก่อนนะคะทุกคน โอ้รู้สึกว่านายคนนี้เขาจะหาไม่ได้เนาะ พอดีคนซ่อนมันเก่ง ต่อแล้ว ผ่านมาหลายนาทีแล้วนายคนนี้ก็ยังหาไม่เจอแต่นายคนนี้ได้ทำการหาไปแล้วสองคน ไม่ <laughs> นายคนนี้หาไปแค่สองคนเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูทางเรานะคะเราก็ยังรอดอยู่ปลอดภัยเลยนะ เรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนตายคนที่สามหรือว่าจะเป็นเราอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ โอ้ เฮ้ยนายคนนี้เขาขึ้นมาหาเราแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะไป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  เราต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเพราะว่านายคนนั้นนะคะเขาจะขึ้นมาหาเราแล้ว นั่นน่ะ ถ้านายคนนั้นนะเข้ามาหาเราแล้วพอนายคนนั้นขึ้นมาตรงนี้เราก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นายคนนั้นมาแล้วอ้ายตายอ้าวตาย <laughs> เกมต่อไปก็ได้เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะได้เป็นคนหา หุยเกือบได้เป็นคนหาแล้วอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อนกันนะคะ เป็นห้องครัวอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปซ่อน ตรงนั้นกัน หรือว่าเราจะซ่อนในน้ำดีทุกคนเออในน้ำก็ได้อยู่นะเอ้า ไม่ได้เลยอะโคตรใส เห็นเลยอะไม่เอาไม่เอานี่อุ้ย เดี๋ยวถ้าผู้หญิงคนนั้นลงไปในน้ำแล้วเขาวาร์ปขึ้นมานะเดี๋ยวเราค่อยลงไป อุ้ยตายแล้ว มันมองก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกับเพื่อนคนนั้นอ้า เดินไปกับพวกนั้นอะ เดินเดินเดิน เดินเดินเดินไปกัน ดูซิว่าฆาตกรเขาอยู่ไหน เฮ้ เดินคนแรกเลย นี่ตรงนี้แหละสวรรค์ ปึ๊บโอเค ฮะ ตายแล้ว ตายแล้ว ตูมไอ้ จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย ไม่รอดแน่ๆไม่รอดเห็นเห็น ปิ้ง โอเค ฆาตกรเข้ามาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะจู๊กระโดดลงกระโดดขึ้นเนี่ยแหละนะ ไปแล้วเด้อ ตายไหมทุกคนจะตายไหม เอ้า นางไปแอบเฉยเลยทุกคนโอเคเยี่ยมมาก ให้นางอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปแอบกันทุกคน รอดโดยบังเอิญ ต้องมีบุญขนาดไหนเนี่ย นี่ในนั้นเลยทุกคนอาจจะ work อาจจะ work โอเคอยู่ในนี้นี่แหละทุกคนโอเค อู้หูรอดแล้วทุกคน ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเป็นเวลา สิบเอ๊ะหนึ่งนาทีหรือว่าสองนาทีนี่แหละทุกคนนางก็ยังหาเขาไม่เจอเพราะว่าเขาแอบเนียนมาก ตุ้งตุ้งนะคะก็ถ้าใครอยากติดตาม TikTok เขาก็มาติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตาต่อไปเขาจะได้เป็นคนหาหรือเปล่า เรามาดูแมปกันค่ะ มีต่อด้วยโอ้ อีกแล้วว่าเดี๋ยวเราไปแอบตรงนั้นกันทุกคนโอเค ดูกันนะคะว่าเราจะได้เป็นหรือเปล่านะ อยากเป็นนะอยากเป็นอย่าอยากเป็นอะ อ่าคนนี้เราไม่ได้เป็นโอเค เดี๋ยวเราไปแอบกันนะคะทุกคน เอาค้างค้าง โอเคเราไปแอบที่ที่เราแอบตรงนั้นกันทุกคนนี่ตรงนี้เลย เหมือนขนมชั้นเลยเนี่ยโอ้โหโคตรเหมือนเลยโอ้โหเหมือนมากอะ โอเคระหว่างนี้นะคะเขาก็จะให้ดูชื่อเขานะคะว่าชื่อเขามีชื่อว่าอะไรดูได้เลย ใครที่เห็นชื่อเขาแล้วอยากแอดมาก็แอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝ่ายคัดคนหากันบ้างนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่คนหาเนี่ยบางคนนะที่เขาแบบขี้เกียจเล่นเขาก็จะมายืนให้ฆาตกร แค่นี้ ที่เราคิดว่ามันแบบไม่ดีเลยอะค่ะเอา เพื่อนกันว่านั่นอะ เพื่อนกันแหละทุกคน ตอนนี้นายคนนี้ก็ยังหาเขาไม่เจอนะคะเพราะว่ามันเดินออกมาจากที่เราอยู่ไกลอยู่อยู่นะ ไกลอยู่แต่ไม่รู้ว่าไกลมากไหมนะคะ แล้วก็จะแอบต่อไปนะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นางก็ยังหาเราไม่เจอว้าวสุดยอด Amazing ไปเลยพูดเก๋ๆกูดเลยทุกคน ไป นี่นี่ว้ายตายได้เลยตายได้เลย ขึ้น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  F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  หรือว่าเราจะเข้าไปอยู่ในนี้ได้โอ้ไม่ได้เฮ้ย มันมาแล้วทุกคน เราจะรอดไหมเนี่ยอ้าวเอือตายสุดยอดไปเลย ตาใหม่ก็ถือกำหนดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้แบบไหนนะ น่าคลิปน่าคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว้าวได้แบบนี้ทุกคนเขามีที่แอบดีๆเดี๋ยวเขาจะพาไปดูนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหรือเปล่านะ ได้เป็นเฉยเลยทุกคน อยู่ดีๆก็ไม่เป็นอะไรวะเนี่ย โอเคเราได้เป็นเฉยเลยทุกคน อย่ามาโบกมือแบบนี้นะฉันไม่ชอบเลย แหมฉันจะหาแกคนแรกเลย โอเคถึงตาที่เราจะหาแล้วทุกคนแล้วเราก็เจอแล้วคนแรกเนี่ยยืนให้เอาเลย ไปไปไป นี่นี่นี่เรากระโดดขึ้นเลย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ คือแบบมองไปในตาบอดก็ไม่เห็นเลยนะทุกคนอืม เราต้องกระโดดขึ้นไปดูคือเราไม่แน่ไง เราไม่แน่ใจอ่ะ กระโดดได้ด้วยอี มาเม นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วหืมสบายเลยนะ มันขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันแล้วว่าเขาว่ามันต้องมีแหละ มันไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีใช่ไหมอืม จะมีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว้าไม่มีอ่ะมันไปไหนกันนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันสามารถขึ้นได้ด้วยเหรอ ไม่ได้นะมันขึ้นไม่ได้ โอ้เราจะแพ้ไม่ได้ทุกคนเราเจอแค่คนเดียวเองนะ โอ้เราต้องแพ้ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้ทุกคนเราต้องชนะเราต้องสู้ถ้าใจสู้เราก็เจอเชื่อดิ ใจสู้แต่ว่าใจใจอีกอย่างหนึ่งอะสู้กว่าคืออะไรเนี่ยโอ้ หรือว่านางจะอยู่ในนี้ไม่มี เราไป ฮะ เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวสองตัว สมน้ำหน้า <laughs> ไอคนนี้แหละที่หาเราอะ แล้วก็ไปโบกมือหน้าตอน ข้างหน้าเกมอะเออจำได้ปะ กระโดดมากระโดดกลับไม่โกงค่ะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ ต้องตายแล้วแหละอือ ทุกคน มันต้องมีคนหนึ่งขึ้นไป เชื่อดิ อ่าเห็นไหม เห็นไหมเออ ไอตัวข้างบนไม่เนียนไม่เนียน แล้วมันขึ้นไปได้ยังไง ไปเอาตัวนั้นกันนะคนไป ไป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 เราต้องวิ่งไปให้ได้เราต้องวิ่งไปให้ได้ หาอีกหลายตัวมาก อีกสี่ตัว จะร้องไห้ หาเจอไปแค่นิดเดียวเองอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไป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  มันมีไม่น่ามี วิ่งวิ่งวิ่งให้ไววิ่งให้ไววิ่งวิ่งให้ไว วิเราไม่ชนะแน่เลยทุกคนไม่มี บนนี้ล่ะ เราต้องหาให้ทั่วทิศทั่วแดนทั่วสยามอ่ะ ไม่ยอมนะ เราต้องเจอสิ เฮ้ยหายไปไหน <gasps> ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนนั้นอ่ะอ้าตาย แพ้แล้วอ่ะ เจอแค่นั้นเองอ่ะโถเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตาต่อไปนะคะว่าเราจะได้เป็นหรือเปล่า นะคะ ตรุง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  เดี๋ยวเราพาไปดูที่ที่เราอยากจะแอบนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นอีกหรือเปล่า ใครจะโชคดีได้เป็นขนาดนั้นสองตาติด โอเคทุกคนเขาก็ไม่ได้เป็นนะคะ โอเคเดี๋ยวเขาจะพาไปดูที่ที่พิศวงมากเดี๋ยวเราพาไปดูนี่นี่นี่มันอยู่แค่ตรงนี้ทุกคนแค่ขึ้นบันไดไปอ่ะแค่เราก็แอบได้แล้วอ่ะเนียนด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเนียนสำหรับทุกคนหรือเปล่า เฮ้ยเกือบหล่น ได้เลยเนี่ยเนี่ยบนเนี้ยทุกคนบนหมอนอะมันเนียนมากเลยเนาะ แต่ว่ามันจะมีแบบไอ้กับดักรอเราเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เราจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยมันจะแบบไม่ค่อยเนียนเอ้ยเนียนสิเออ โอเค เรามารออีกหากันค่ะ ตอนนี้นะคะคนที่เหลืออยู่นะคะมีแค่หกคนเท่านั้นแต่ว่านางไม่ได้ฆ่านะคะทุกคนเขาออกแก้มออกกันทำไมก่อนไม่เข้าใจเฮ้ยนางเดินเข้ามาหาเราแล้วเราจะตายไปทุกคน จะตายไหม จะตายไหม ไม่ตายด้วยมันเดินผ่านไปเลยอะโหหน้ามั่นใจมากมันหน้ามันโหนง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะรอดจากฆาตกรหญิงสาวนี่หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ฆาตกรที่ซ่อนแอบ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีเรียบร้อยนะคะนางก็ยังหาเจอไปแค่คนเดียวเท่านั้นกากมาก เอ้ยสองคน เฮ้ยทุกคนมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเขาจะรอดไหมเขาจะรอดไหม เขาจะรอดไหมทุกคนเขาจะรอดไหมเราจะเอากำลังใจช่วยด้วยนะ น่ากลัวมาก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  น่ากลัวมากเลย มันคงไม่รู้หรอกมั้ง อ้าวรอด <laughs> เอ้า หยุดหยุดหยุดอย่าขยับ อ้าวตาย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทุกคนชอบคลิปนี้หรือเปล่าคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะสำหรับคลิป